ก็ก่อนจะไปค่าย ก็มีอาการแบบ แน่นอกเหมือนน้ำท่วมปอดครับ
ค่ะ
แต่ก็เคยรักษาเคยครั้งแล้วว่า น้ำท่วมปอดมันจะ ต้องไปฉีดออกใช่ไหมครับ แต่วันนั้นท่วมจนแบบหายใจไม่ออกเลย ก่อนจะไปอะครับ ท่วมมากเลยแบบ หายใจแบบอึกอักอัก แต่ว่าวันนั้นทนฝืนไปครับนั่งครับไม่นอนไป หายใจไม่สะดวก แล้วก็ไปอยู่พอไปถึงค่ายปุ๊บอาการเริ่มแบบ หายใจก็ไม่สะดวกเหมือนกันนะครับตอนแรก พอพักนั้นตอนเข้าไป อาการดีขึ้นครับ
ทำไมถึงรับไม่สบาย
ก็อยู่ดีก็นึกถึงครับเราไปรับอิสมาก็ แบบ เป็นยังไงครับ ลืมไปหมดเลยครับตอนนั้นลืมแล้วก็กลับมาก็ อาการก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เหมือนกับแล้วมาหาหมอหมอก็ จากน้ำท่วมปอดก็ไม่มีน้ำท่วมปอดครับ เหมือนกับหายไปเลยครับตอนนั้นวันก็ไม่ได้ไปหาหมออีกเลย
มอง
น้ำ คือหายไปเลยครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ครับผมครับ
ขอบคุณพระเจ้า คุณพระเจ้าอาจารย์เนาะ